นางปาลิดา โคตรสมบัติ เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2502 เป็นบุตรของนายอุย หันสันเทียะ และนางจัน จันทรุยาภา มีพี่น้องทั้งหมด 10 คน เป็นบุตรคนที่ 10 สมรสกับนายธนาภพ โคตรสมบัติ ประวัติการศึกษา จบระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง สาขาภาษาไทย จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา จบระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาไทย จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ เริ่มปฏิบัติหน้าที่รับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2522 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 ณ โรงเรียนบ้านขามน้อย วันที่ 1 มีนาคม 2525 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 ณ โรงเรียนหนองกี่สุขสำราญ วันที่ 30 กันยายน 2530 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 4 สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอหนองกี่ วันที่ 1 ตุลาคม 2502 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 5 สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอหนองกี่ วันที่ 1 ตุลาคม 2535 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 6 สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอหนองกี่ วันที่ 10 มีนาคม 2546 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 7 สังกัดสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอหนองกี่ วันที่ 1 กรกฎาคม 2546 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 7 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 วันที่ 24 ธันวาคม 2547 ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป 7 ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 วันที่ 17 สิงหาคม 2549 ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา 7 ว สังกัดกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 วันที่ 15 ธันวาคม 2549 ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา 8 ว สังกัดกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 วันที่ 15 มีนาคม 2552 ตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ สังกัด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 และวันที่ 6 กรกฎาคม 2560 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สังกัด กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 รวมอายุราชการ 41 ปี